เอาไปของข่อยละแม่ใหญ่เขียนตัวนั้นแล้ววางไว้หั่นล่ะ เอามาอยู่เอามา
นี่มาไหว้ศาลจ้า เลี้ยงภูมิบ้าน เดือนหก ไอ้น้องมาให้เพิ่นใส่ให้หมดนั่นล่ะอยู่หั่นหรือจะไปใส่พุ่นนำของข่อยมีอยู่อันนี้ เลี้ยงปู่ตาบ้านเฮาจ้าบ้านหอย เดือนหก ออกใหม่
พอแล้วอยู่ใดแล้วง่าย แล้วอยู่
เก็บผักแวนอีก
แซ่บแซ่บ
แก้ว
เออเก็บผักแวนอีกเก็บ
<laughs>
นี่แดมมีจากหันไปนั่น
ปนกุ้งปนปลากระป๋องใส่กันก็แล้วน้ำมันก็จานให้ลูกกินแต่กี้เว้ยบ่ลูกสิได้กินหยังเนาะแต่กี้
บ่มีน้ำแซ่บ พอแล้วอย่าได้เจ้าเอ้ยสมัย แม่น
จานแต่น้ำต้มปลา
แล้วกินเขียด
เออกินเขียดต้มเขียดป่นเขียดเอ้ยบ่ได้กิน
เออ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  ขนมข้าวต้มบ่ได้กินง่ายเลยเจ้า
หมูหมาเห็ดเป็ดไก่บ่ได้กินดอก
เออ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  บ่คือซุมื้อเด้อ แซ่บอยู่ไดสมัยตะกี้แซ่บเลยเนาะ อืมอืมอืม อืม อะอร่อยค่ะ
โอ้ยรถก็ขี่บ่ได้
เป็นหยังแม่ผู้ใหญ่
รถขี่บ่ได้ก็รถจักรยานนั่นน่ะ
ไม่หยังแม่ผู้ใหญ่
รถจักร
อันนี้รถไผเหรอ
ยายนง
นั่น
รถเจ๊น้อง
ของผู้ซอย เก็บไว้ อันมา
มีแต่ลอกจำ ลอกจำสองลอกหั่นได้อยู่หั่น
แน่นอนในนั้น
คนมาปลูกดอกไม้กลางคืนพุ่นว่ะ
เออเออเออมันแท้ว่าติว่าสิยานซะแนว
เออ
พูดกับเจ้ากำลังมาอยู่แซวๆอยู่ ลงมื้อใด
บ่แม่นดอกสะพาน
โอ้ อืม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  ปงในหาละพี่น้อง อืม อืม แม่จ้อยเจ้าใดมาหรือยัง
พ่อใหญ่กินก็พันเห็นมา
อืม
อาจารย์ก็มันมา
ย่าง พอเนี่ยเบิ่งวันคำวันนี่ทุ่งนี่เรียบร้อยทั้งพี่
เออเขาเรียบร้อยเขาขูดบ่ได้
บ้านดงคีบ เออ
ขูดแล้วเขาก็ขูดไปเลย
เออเออ บ้านดงคีบทั้งพี่ ถามว่าถ้าวันพระเวนขายเข่งไปจังไดทั้งพู้นโอ๊ยเรียบร้อยแล้ว เจ้าของพาแต่ย้าน <chuckles> บ่ไหวบ่ไหว ฝนก็บ่ตกแรง เออ
ฮะ เออ
เย็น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 
เห็นแล้วกลางเว้นมันลง
ย่างย่างสู
คงใหม่